สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ก็มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ สำหรับ การ คำนวณเลขเด็ด จากหลายๆสูตรนะฮะ ก็จะมีสูตร2ตัว3ตัวแต่สำหรับวิดีโอนี้นะฮะจะเป็นสูตรชุด3ตัวครับเม็ดเดียวเลยนะครับจะเอามาให้ดูกันวันนี้นะฮะ ชุดเดียวเม็ดเดียวครับเด็ดแค่ไหน ไปตามดูกันที่ห้องคำนวณครับ ดูการคำนวณกันนะครับ สำหรับชุด3ตัวครับ3ตัว เม็ดเดียวนะฮะ เป็นสูตร อันนี้สูตร ข้ามงวดนะฮะ มาดูข้อมูลสูตรนะฮะ เป็น ข้อมูลสูตร สูตรนี้ก็เป็นต้นฉบับนะฮะ จะ นำเสนอ ชุดแรกนี่นะฮะ มาดูข้อมูลหลักร้อยนะครับ ข้อมูลหลักร้อยนี้ จะใช้เลข10ล่างนะฮะ10ล่าง ของ งวดที่1ไปบวกกับ10บน 10บน ของงวด2นะฮะ แล้วก็บวกกับ10หน้า ครั้งที่1อันนี้2ครั้งนะครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาดูข้อมูล หลัก10ครับ ข้อมูลหลัก10นะฮะก็จะใช้เลข หน่วยล่างนะฮะ ใช้เลขหน่วยล่าง แล้วก็เป็น หลักหน่วย บวกกับหลักหน่วย3ตัวหน้า ครั้งที่1ของงวดที่1นะ ก็จะสับสนกันตรงงวดนี้แหละฮะ แล้วก็ไปบวกกับหลักแสน บวกกับหลักหมื่น ของงวดที่2ครับ ข้อมูลเท่านี้นะฮะ ข้อมูลหลัก10นะฮะ มาดูข้อมูลหลักหน่วยกันครับ ข้อมูลหลักหน่วย จะใช้เลขหลักแสน บวกกับหลักหมื่น ของงวดที่ 1นะฮะ แล้วก็บวกหลักหมื่น ของงวดที่2นี่นะครับข้อมูลมีเท่านี้นะ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันครับ110หน่วยนี่นะฮะ ดูว่าจะเป็นไปแบบไหนแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไป คำนวณนะก็ต้องเอาผลการคำนวณออกรางวัลนะฮะของงวด เริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่1เดือน11ฮะ1เดือน11ในเลขที่ออกก็คือ3 4 5 8 9 8ฮะ2ตัวอยู่ที่8 7ฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 4 9ครับครั้งที่2ก็3 2แล้วก็8นะ แล้วก็มาดูงวดประจำวันที่16เดือน11ฮะ4 5 8 1 4 5 2ตัวอยู่ที่3 7นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 0 2นะ ครั้งที่2 2 4แล้วก็2มาดูงวดต่อมางวดประจำวันที่1เดือน12นะครับ1เดือน12นะ ก็จะเป็น4 6 1 2 5 2 2ตัวอยู่ที่2 2ครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 5แล้วก็5นะฮะ ครั้งที่2 3 8แล้วก็9มาดูต่อของงวดประจำวันที่16เดือน12ฮะ16เดือน12 7 6 3 8 9 5 2ตัวอยู่ที่5 2 3ตัวหน้าครั้งที่1 4 3 1นะแล้วก็ ครั้งที่2ก็1 7 6นะ ต่อมาก็งวดประจำวันที่2เดือน1นะฮะ งวดที่2เดือน1 2 มกราคมนี่นะฮะ8 3 7 7 0 6 1 6 2ตัวนะฮะ6 9 4ครั้งที่1 3ตัวครั้งที่2ก็3 4แล้วก็7ครับ ได้ครบแล้วนะครับ ของงวดที่จะหางวดใหม่นี่ก็คืองวดประจำวันที่17เดือน1นะฮะ17 มกราคมนะฮะงวดที่จะหานะฮะเดี๋ยวมาดูการคำนวณกันนะครับ ว่าไป ที่หลักร้อยก่อนนะฮะ หลักร้อย นี้ตามข้อมูลเนี่ย10ล่างฮะ ของงวดที่1 10ล่างของงวดที่1นะก็คือตัวไหนนะตัวนี้ฮะ10ล่างของงวดที่1แล้วก็ไปบวกกับ10บนของงวดที่2ครับ10บนของงวดที่2คือตัวนี้ครับ แล้วก็บวกกับ10หน้า10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะ2ครั้ง นี่เลยครับบวกกันแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ลองบวกกันตัวนี้ดูนะฮะ เสร็จแล้ววางที่หลักร้อยกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับ หลักร้อยครับ อย่างนี้เลยครับ8ครับบวกกับ4นะฮะ ได้12ครับ แต่ก่อนที่จะบวกตัวนี้ก่อนนะฮะตัวนี้ก็จะ0กับ0นี่ มันก็จะได้0นี่นะฮะ8กับ4บวกกันได้12ครับ วางที่2เลยนะฮะแล้วก็บวกที่0ด้วยนะฮะวางที่2ตัวเดียวครับ ชุดนี้ลองไปเช็คตรวจสอบข้อมูลตัวนี้ดูนะฮะ ของงวด ที่1เดือน12ครับ เพราะว่าไอ้สูตรข้ามงวดนี้ฮะเราจะใช้งวดที่1บวกกับงวดที่2นะไปหาผลงวดที่3นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับงวดที่3ก็คือ1เดือน12นี่ครับ เลขที่เราหาได้ก็คือ2ครับอันนี้หลักร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับผลของงวดประจำวันที่1เดือน12นะฮะ เลขหลักร้อยก็คือ2ครับ252นะฮะ อันนี้คือหลักร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูงวดต่อไปเลยนะครับนะฮะงวดเราจะหางวดประจำวันที่16เดือน12นะครับ16เดือน12นี่แต่เราก็จะใช้ข้อมูลของงวดประจำวันที่16เดือน11บวกกับ1เดือน12นะครับเนี่ยก็จะเป็นตามขีดข้างบนนี้เลยฮะหลัก10บนนะฮะ แล้วก็หลัก10บนนี่คืองวดที่1นะฮะ แล้วก็เป็น หลัก10ของ3ชนะครั้งที่1นะฮะชุดนี้ บวกกันกับตัวนี้ นะครับแล้วก็จะ นี่ฮะ วางที่หลักร้อยครับ3บวกกับ5ได้8ครับ8บวกนี้ตัวนี้ยัง0นะฮะ2บวก2ไอ้5บวก5เนี่ยเป็น10นะฮะ เป็น2ขีดหรือเป็นขีดเดียวนี่นะฮะ ก็เป็น10นะฮะก็เป็น5บวกกับ3ได้8เท่านี้เองฮะ8ก็วางที่8เลยครับ แล้วก็ไปตรวจสอบผลดูตัวนี้ฮะของงวดประจำวันที่16เดือน12นะครับหลักร้อยนะฮะ มันอยู่ที่895นะฮะเข้าที่8นะครับ เราก็จะไปหางวดต่อไปครับ ไปหาทีละงวดเลยนะ หาทีละหลักเลยนะฮะ งวดต่อมานี่ก็คือ งวดประจำวันที่16เดือน12นะครับเลขที่เราต้องการหาเนี่ยนะไม่ใช่ฮะ งวดประจำวันที่2เดือน1ครับ งวดที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยฮะแต่ว่าข้อมูลก็คือข้อมูลของ1เดือน12บวกกับข้อมูลของ16เดือน12ครับ2งวดบวกกันนะครับหางวดที่3นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหลัก10หลัก10ล่างนะครับ แล้วก็หลัก10ของงวดที่2ฮะแล้วก็หลัก10 2ครั้งของงวด ที่2ฮะ3จะหน้าครั้งที่1นะฮะชุดนี้ เราบวกกัน มาแค่นี้นะฮะ ขีดยาวเลย ตัวนี้ฮะตัวนี้มันต้องตัวนี้ครับ เป็นหลักร้อยนะครับนี่ฮะชุดนี้บวกกันนะฮะ ตรงนี้ครับเป็น ก่อนที่จะบวกจะทำตัวนี้ให้มันเป็นขีด2ขีดเป็นขีดเดียวกันนะฮะก็คือ3บวก3ได้6ครับ วางที่6ครับ มันก็จะได้นะฮะ2บวกกับ9ได้11นะฮะ11บวกกับ6ได้7ครับ วางที่7เลยครับ แล้วก็ไปตรวจสอบดูผลของ งวดที่3นี่นะฮะงวดที่1บวกงวดที่2ไปดูผลงวดที่3ก็คืองวดที่2/1นี่ฮะ ก็เป็น7นะครับนี่ฮะเข้าหลักร้อยที่7ได้ครบแล้วนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูต่อครับงวดประจำวันที่1เดือน17เดือน1ครับ งวดที่1บวกกับงวดที่2ไปหาผลงวดที่3นะฮะ ลองดูครับสูตรนี้นะครับ เป็นหลักหน่วย ล่างของ หลัก10ล่างของงวดที่1บวกกับหลัก10บนของงวดที่2แล้วก็หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้บวกเสร็จแล้ววางที่หลักร้อยนะครับ ตั้งไปก่อนนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็น5ตรงนี้ก่อนนะฮะเอาบวกไอ้2ขีดนี้เป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือ9บวก9เป็น18วางที่8ก่อนครับ5บวกกับ0ได้5นะครับ5บวกกับ8ได้13ครับ13ก็วางที่3นะครับหลักร้อยครับ นี่นะครับคือ ของงวดประจำวันที่17เดือน1นะครับหลักร้อยได้ที่3ครับ นี่ฮะ หลักร้อยอยู่ที่3นะครับของงวดนี้เลยนะฮะงวดใหม่นี้นะฮะ หลักร้อยครับได้ที่3ครับ เรามาครบแล้วนะครับเราหาทีละหลักนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูครับ ของ หลักสิบบ้างครับหลักร้อยหาเสร็จแล้ว มาดูหลักสิบบ้างครับ ข้อมูลหลักสิบมีอยู่ว่า หลัก หน่วยล่างนะฮะหน่วยล่าง บวกกับหน่วยหน้าครั้งที่1ของงวดที่1นี่นะฮะ ดูว่าหน่วยหน้า หน่วยล่างตัวไหนครับ หน่วยล่างก็คือนี่ตัวนี้ครับหน่วยล่างฮะ7ครับ ไปบวกกับ หลักหน่วยของ3ตัวหน้าใช่ไหมฮะหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1คือตัวนี้ฮะ2ตัวนี้บวกกัน แล้วก็ไปบวกที่หลักแสน หลักแสนกับหลักหมื่นของงวดที่2ฮะ ตัวนี้ครับหลักแสนนะครับ บวกกับหลักหมื่นของงวดที่2ตัวนี้ เราก็จะไป บวกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาวางที่หลักสิบกันเลยนะครับ ชุดนี้นะฮะเดี๋ยว นี่เลยครับ ไปวางที่หลักสิบ คำนวณกันเลยครับชุดนี้นะครับ7บวกกับ9ได้16ครับ16บวกกับ4ได้20 20บวกกับ5ได้25ครับวางที่5นะครับ หลักสิบนะครับเดี๋ยวไปลองตรวจสอบ ผลการคำนวณของชุดนี้ดูนะงวดที่1บวกกับงวดที่2ไปหาผลงวดที่3ใช่ไหมฮะ งวดที่3ก็คืองวดนี้ฮะ1เดือน11บวกกับ16เดือน11ไปหาผลงวดที่1เดือน12นะครับ หลัก10ของงวดประจำวันที่1เดือน12ก็คือ5ครับนี่นะฮะ252ครับตัวนี้แหละครับที่เราคำนวณนี่ฮะ252นะครับ หลัก10กับหลักหน่วยได้หลักร้อยกับหลัก10ได้แล้วนะครับชุดนี้นะฮะ ไปงวดต่อไปครับงวดประจำวันที่16เดือน12ครับ16เดือน12นะฮะหาผลงวดที่1บวกกับงวดที่2นะครับ ดูตัวนี้ มันอย่างนี้ฮะมันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ขีดเดียวกันเลยนะครับนี่นะหลักหน่วยล่างนะบวกกับหน่วยของสัปดาห์ ครั้งที่2ครั้งที่1นะฮะ ชุดนี้ วางที่หลัก10ครับ มันก็จะต้องบวกกับตัวนี้ด้วยนะฮะดูขีดข้างบนนะฮะตัวนี้ครับ ขีดสูงนี่นะฮะ ตัวนี้ครับ นี่ฮะ เท่านี้ครับ คำนวณกันดูครับ7บวกกับ2ได้9ครับ9บวกกับ4ได้23 9บวกกับ4ได้13นะฮะ9บวกกับ4ได้13นะครับ ผิดหรือเปล่า9บวกกับ4ได้13ถูกนะครับ13บวกกับ6ได้19 19ครับวางที่9ครับ แล้วก็ไปตรวจสอบดูนะครับงวดที่3นะฮะงวดที่1บวกงวดที่2ไปดูที่งวดที่3นะฮะ ก็คืองวดประจำวันที่16เดือน12นี่นะฮะ ได้9ครับหลัก10นะฮะนี่นะครับ9ครับหลัก10ครับ ได้แล้วหลัก10ของ งวดที่16เดือน12มาหางวดต่อไปครับงวดประจำวันที่2เดือน1ครับ จากสูตรเดิมนี่นะฮะก็คือ หลัก10หลักหน่วยนะหลักหน่วยของ งวดที่1บวกกับหลักหน่วย3ตัวหน้า ของงวดที่1นะฮะแล้วก็หลักแสน หลักแสนในงวดที่2นะฮะ แล้วก็หลักหมื่นของงวดที่2ครับ ชุดนี้บวกกันแล้วก็ไปวางที่หลัก10กันเลยนะครับ วางที่หลัก10ครับ เป็น2บวกกับ5ได้7ครับ7บวกกับ7ได้14ครับ14บวกกับ6ได้20ครับ20วางที่0ครับ0ตารางตัวเดียวนะครับ เราไปเทียบดูครับ0ตัวนี้นะฮะ งวดประจำวันที่2เดือน1นะฮะ หลัก10อยู่ที่3ตัวหน้าไอ้3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ706ครับหลัก10อยู่ที่0นะครับตัวนี้ฮะ เข้าที่0นะครับ เข้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวันที่1เดือน17เดือน1ครับงวดนี้เลยนะครับเราหาดูนะครับว่าจากสูตรนี้นะฮะจะมาตัวไหนครับ หน่วยล่าง แล้วก็หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับตัวนี้แล้วก็จะมาอยู่ที่แสนนะฮะ บวกกับ หมื่น เสร็จแล้วเราก็จะไปวางกันที่หลัก10ครับ นะฮะ วางที่หลัก10ครับ2บวกกับ1ได้3ครับ3บวกกับ8ได้11ฮะ11บวกกับ1ได้14ครับ วางที่4นะครับ ได้แล้วนะครับหลัก10หางเดียวตัวเดียว หลัก10ครับของงวดประจำวันที่17เดือน1ครับ หลักร้อยอยู่ที่3หลัก10อยู่ที่4นะฮะตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราไปหาหลัก หน่วยกันครับ ดูนะครับว่าสูตรนี้สุดท้ายจะไปอยู่ที่ตัวไหน หลักหน่วยครับดูแค่นี้นะฮะ ดูแค่ข้อมูลหลักหน่วยครับ หลักหน่วย ก็จะเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้ความแตกต่างนะฮะ แสนบวกกับหมื่นของงวดที่1ครับ เรามาจับดูที่ว่าหลักแสนบวกกับหลักหมื่นตัวไหนฮะ หลักแสนครับ บวกกับหลักหมื่นครับ ตัวนี้ฮะหลักแสนกับหมื่นนะครับ แล้วก็ไปบวกกับ หลักหมื่นของงวดที่2ครับ หลักหมื่นคือตัวไหนฮะคือตัวนี้ครับของงวดที่2นะฮะ หลักหมื่นครับ แต่แค่นี้แหละครับ2ตัวนี้3หลักนี้แหละครับบวกกันครับ แล้วก็จะมาบวกกันตรงนี้เลยนะฮะ ครับ แล้วก็ไปวางที่ หลักหน่วยครับ ชุดนี้นะครับ3กับ4บวกกันได้7ครับ7บวกกับ5ได้12ครับ12วางที่2เลยครับ เห็นไหมฮะ110หน่วยครบแล้วเราก็จับคู่ดูครับชุดเดียวหางเดียวนี่นะฮะเม็ดเดียวเลยครับชุดนี้2 5 2ครับ2 5 2ครับ ไปตรวจสอบผลดูนะงวดที่1บวกงวดที่2ได้ผลงวดที่3ครับ งวดที่3ก็คืองวดประจำวันที่1เดือน12นี่แหละฮะ เห็นไหมฮะเลขรางวัลที่1งวดประจำวันที่1เดือน12 4 6 1 2 5 2ครับ ไปดูผลที่เราคำนวณไว้ก็คือ252นี่เข้าตรงๆนะครับ ตรงๆเลยครับนะฮะ งวดที่1ครับ ผ่านไปงวดที่1ไปดูงวดที่2ต่อไปเลยนะครับสำหรับหลัก หน่วยครับของงวดประจำวันที่16เดือน12นะครับ ดูว่าผลจะมาตัวไหนฮะ16เดือน12แต่ขอดูตรงนี้ก่อนนะฮะ เส้นที่ขีดไว้นี่นะครับก็คือที่เราคำนวณของงวดที่1เนี่ยตามนี้เลยครับ นี่ฮะ เป็นหลักแสนบวกกับหลักหมื่นและของงวดที่1นะแล้วก็มาบวกกับหลักหมื่นของงวดที่2ครับ ชุดนี้ บวกกันได้แบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ บวกเสร็จแล้วนะเราก็จะไป วางที่ หลักหน่วยครับ วางที่หลักหน่วยนะครับตัวนี้นะฮะ ตามเส้นสีแดงไปเลยครับคือหลักหน่วยนะฮะ ก็จะเป็น4บวกกับ5ได้9ครับ9บวกกับ6ได้15นะฮะ15วางที่5นะครับ จับคู่ครับ ชุดนี้เสร็จแล้วเราก็จับคู่เลยครับ มาดูผลฮะ ผลของงวดประจำวันที่16 เดือน 12 นะครับ16 เดือน 12 นะครับ ผลการออกรางวัลงวด16 เดือน 12 รางวัลที่1นะครับ763895ครับ ชุดนี้ยังไม่ได้จับคู่เลยนี่นะฮะจับคู่ก่อนฮะ ไว้ไปก่อนนะ895ครับ ชุดนี้895ครับเราไปดูผลมาแล้วก็คือ895นะ895ตัวนี้มันก็เข้าตรงๆเลยนะฮะ895ครับ สองงวดติดๆนี่เข้าตรงๆนะฮะ895ครับ มาดูผลฮะ ต่อเลยครับ คำนวณต่อเลยครับงวดประจำวันที่2 เดือน 1นะฮะ แต่ว่าข้อมูลที่จะต้องเอามาใช้ก็คืองวดประจำวันที่1เดือน12นะครับกับ16เดือน12นะครับมาบวกกัน2งวดนี้นะฮะ หาผลของวันที่2นี่นะครับหลัก แสน หลักหมื่นของงวดที่1บวกกับหลักแสนของงวดที่2ครับ ชุดนี้ เราบวกกันเสร็จ เราไปวางที่หลัก หน่วยกันเลยนะครับ นี่หลักหน่วยนะครับ คำนวณชุดนี้นะครับสีแดงนะฮะเราเน้นตามเส้นสีแดงนะฮะ4กับ6ได้10ครับ10บวกกับ6ได้16ครับวางที่6ครับ ได้ครบแล้วนะฮะลองจับคู่ดูครับชุดนี้หางเดียวครับ ก็จะเป็น706ครับ7 0แล้วก็6ครับ ไปตรวจสอบดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่2เดือน1นะฮะ2มกราครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกก็คือ รางวัลที่1ครับ837706ครับ706ครับเข้าตรงๆเลยครับ นี่นะฮะตรงๆครับมาดูว่างวดนี้นะฮะงวดประจำวันที่1 16นะไอ้17นะ17เดือน1ครับ มาดูต่อกันตรงนี้นะครับ อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า เพราะว่า มัน ตัวนี้ ทำเสร็จแล้วมาอธิบายตัวนะฮะนี่ว่าหาหลักหน่วยนะครับก็คือใช้หลักแสนนี่แหละครับบวกกับหลักหมื่นนะฮะของงวดที่1แล้วก็บวกกับหลักหมื่นของงวดที่2นี่นะฮะ มันก็คือ7บวกกับ6นะฮะ มันก็จะได้13 13บวกกับ3ได้16ครับวางที่6นะฮะ แล้วก็จับคู่ตัวนี้เนี่ยนะมันก็จะได้3 4 6เม็ดเดียวหางเดียวตัวนี้แหละครับคืองวดประจำวันที่17เดือน1นะฮะ ก็เขียนลงไปเลยครับนี่นะฮะ เม็ดเดียวหางเดียว3 4 6ครับ 3 4 6นะฮะของงวดประจำวันที่17 เดือน 1ครับเนี่ยเราพิจารณากันดูนะครับนี่นะ เอาไป ชอบหรือไม่ชอบก็ ว่ากันไปนะครับ สูตรมันก็ลงมาตามนี้นะมัน ทำได้อย่างนี้นะ เอาไปพิจารณาให้ดีนะครับก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้นะครับสำหรับสูตร3ตัวนี่นะฮะติดตามกันดูครับยังไม่หมดนะฮะสูตร3ตัวนี่ยังมีเหลือให้อีกดูอีกนะ แล้วในวันต่อๆไปนี่ก็จะมีทั้ง2ตัว3ตัวนะฮะเอามาให้ดูกันอีกนะ สำหรับวันนี้ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ